ส
สวัสดีครับ
วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ลาก่อน
ลาก่อย
วันนี้ก็มาอยู่กับ
สัตว์เอ้ยเครียดเครียดเครียด แดกเหล้ากันไหมเพื่อน
เฮ้ยอ่านตูดมาไอ้สัตว์
แดกเหล้ากันไหมเพื่อน
ไม่งั้นมึงตาย
เฮ้ย
หาตูดมาไอ้เหี้ย
วันนี้ก็มาอยู่กับสุด เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
เย็ดกันไหมเพื่อนเย็ดกันไหมผู้ชม
มา
วันนี้ก็มาอยู่กับ
แม่ครับ
ไม่
Minecraft
รีวิว
ไหวแล้ว
มันจะมืด
รีวิว 0.13.0 build 1 กันแล้วนะครับผม
มันจะมืดกันมันจะมืดมันจะมืด เร็วเร็วเร็วนะมาทางนี้
เรามาดูรีวิวกันดีกว่าว่ามีอะไรมาใหม่อะ
เราเย็ดกันเรามาเย็ดกัน
อะไรไม่ไง
อย่างแรกครับปากกาลูมาใหม่แล้ว
เอาไอ้เหี้ยกูจะไปฟังเพลง
นี่
ไอสัตว์ใครมันทุบไปนี่ของกูออกไป ไอ้ตั้มหลบไป
นี่
เฮ้ยเพลงล็อกไอ้สัตว์
อ่าฮะ
นี่
ไอ้เอาเพชรจะเผ็ดไหมกูดิ
เพลงล็อก
ฮะ
เพชรจะเผ็ดไหมกูเพชรจะ
เพลงล็อก
อ๋อนี่
เผ็ด
วาง
สัตว์อย่าวางดิเฮียบอกให้มึงทุบโยนไหมกู
วางอะไรมึงเนี่ย
อ่านยังเนี่ย
นั่นหลบดิกูขอนะ
โอเค
นี่ตั้มหลบไปตั้มหลบไปนี่ดูเอาเฮียวางผิดอีก
มาฟังเพลงกันหน่อยไหมจ๊ะ
ตั้มดูตั้มดู
โอเคครับมา
ไม่เปิดได้แล้ว
เฮ้ยไอ้จัดกูทุบกล่องเพลง <laughs> เฮ้ยนะหลบหลบ
เอาวาง
โอเคครับวันนี้ก็จะมา
วางเอ้า
ตั้มดูตั้มดูตั้มดูตรง redstone ตรง redstone ที่มันมีกล่องอะตรง
ทุบ นัดออกนัดออก
redstone ข้างกล่องอะลองดูลองดู ปุ๊บติดไฟอะ แต่ดูดูดูมันจะกระพริบ
นี่ไง
นะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้เรียกแท็บเชสนะครับผม
วันนี้ก็มาอยู่กับส่วน
แล้วถ้าวาง TNT ลงไปล่ะครับ
เฮ้ยมาอยู่ส่วนประตูกันก่อนดีวะ
ก็ระเบิดสิครับ
เร็วๆมาอยู่ส่วนประตูประตูก็จะมีหลายแบบแล้วตอนนี้
เฮ้ยประตูโดเรมอนเว้ยกูไปเที่ยวก่อน
พ่อมึงอ่ะ
โอเคครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของกระต่ายนะครับมาแล้วกระต่ายมาใหม่
กระต่าย
ลองเข้าไปดูกันดีกว่านะครับผม
แม่งออกกันหมด
มันออกไปโอ้ยนี่มันเพื่อนกูชัดๆทำไมกูตีกระต่ายไม่เข้ากูก็ไม่เข้าใจ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะฆ่าใครไอ้เหี้ย
กูไม่ทนแล้วไอ้เหี้ย
ไปหมดแล้ว ปล่อย
เล็กช่วยด้วย
ปล่อยไปนะครับผม
โอเคครับวันนี้ก็มา
เฮ้ยยังเหลือตัวหนึ่งลูกกูลูกกูไอ้สัตว์ตีไม่เข้าอีก
<laughs>
นี่อะไรเนี่ยอ๋อไฟเทคไฟเทคไฟเทคเลี้ยว
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น
เร็วไฟเทคไฟเทคไฟเทคเลี้ยว
อันนี้ก็เป็นส่วนของสวิตช์นะสวิตช์แล้วก็
ไฟเทคไฟเทคไฟเทค
อันนี้คือ Daylight Sensor นะครับผมเราสามารถปรับให้มันทำงาน
ไฟเทคไฟเทคครับไฟเทค
ไหนไหนไหน
กลางวันแล้วก็กลางคืนได้นะครับผม
ไหนไฟเทค
ไฟเทคไฟเทค
ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบสวิตช์นะครับผม
เฮ้ยอันนี้ถ้าปรับเป็นตอนกลางคืนมันเป็นไงวะ
ก็มี river ฮะ
ก็สว่าง
เฮ้ยทำไมนะทำไมยายแมงมุมมันมีแล้วมันไม่
เฮ้ยกูอยากเห็นตอนมืดไอ้สัส
อ้าว
อันนี้ก็เป็นส่วนของสวิตช์นะครับผมเป็นสวิตช์มาใหม่
สวิตช์ควย
นี่นะตามดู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 นี่นี่ดูตามดู
แล้วก็ มีวงจรใหม่นะครับผมนี่นะฮะ
เล่นชักกะเยอกันยังชักกะเยอเห็นยายไหม
นี่
อันนี้
ไอ้สัตว์มึงพูดมากไปเปล่า
มาเล่นยักษ์ชักกะเยอกันนะ
มึงพูดมากไปเดี๋ยวแม่งเลิกกดติดตาม
คืออะไรนี้ตั้ม
อันนี้คืออะไรวะ
แม่งไอ้สัตว์
อันนี้คือ
ลืมชื่อแล้ว
ไฟนะเหรอไฟ
เอาง่ายโคมไฟนะครับผม
หลอดไฟพ่อมึงใหญ่
มาเล่นชักกะเยอกัน
อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
ขนาดนี้ เฮ้ยปาล์มขอ
อันนี้คือฮุกนะครับผมเป็นที่
ไอสัตว์ขอเฮียอะไรกูจะเล่นชักกะเยอ
ทางกับดักที่เชื่อมต่อกับใยแมงมุมนะครับ
เฮ้ยขอ เร็ว
โอเค
ขอหน่อย
ขอเฮีย
ส่วนอันนี้ครับเป็นนึกว่าเป็นกล่องธรรมดาแต่จริงๆแล้ว
ใส่กล่องไว้ใส่กล่อง
นี่
เป็นอะไรนะ
ดู
แถบเชสนะครับผม
ไหนใส่
มัน
แบบ
กล่อง
จะติดไฟดู
เชนะครับผม
แถบเชสกับเชสสามารถดู
ลองเปิดลองเปิดนะลองเปิดลองเปิด
ออกดิสัตว์ไหนเปิด
ได้ตรงนี้นะครับ
มีครับ
ตรงที่ กล่องนะครับผมมันจะมี
กูวาง
มันจะมีสี
สีแดงๆ
ไว้นะ
แดงๆรอบๆอยู่
รอบๆนะครับผม
ลองเปิด
กูเปิดแล้วเนี่ย
อ้าว ไฟไม่ติดอ่ะ
ทำไมไม่เห็นเปิดเลยวะ
นี่ไฟติดแล้ว
ติดอ่อนนะ
ไฟจะติด4บล็อกนะครับผม
ติดสี่บล็อก
แล้วมันไม่ติดไอ้กะ
เรา
ลองดูสิ
มาดูส่วนของรางกันบ้างดีกว่ามีรางอะไรมั่งมีรางมาใหม่
ไหนลาม้าเหรอ
นี่
อ๋อรางรถไฟ
นี่มาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยรางอย่าเพิ่งดีกว่าเดี๋ยวมันระเบิดไปตรงอื่นก่อน
ระเบิดที่อะไรวะ
โอเคครับไปตรงอื่นกันดีกว่า
รางอะไรระเบิดได้
นี่ก่อนนี่ก่อน
นี่ครับมาอยู่ที่กองเสียงนะครับเป็นกองเสียงมาใหม่แบบ
ลองเสียงกู
สามารถกด แต่ยังไม่มีกล่องเสียง
เอา
ไอสัตว์
jukebox นะครับผม
ใคร
นี่กล่องเสียงใหม่
ลองเสียงกู
เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ยลิโออย่าดิ
ยังไม่มี jukebox นะครับ
ให้ช่วยกันกดไอ้สัตว์
อันนี้ก็จะเป็นกล่องเสียง โคตรมันเลย
เฮ้ยเปิดเพลงนี้ตัดจะล็อก
ไอ้เหี้ยกูลืมไอ้นี่ว่ะ มาตั้มมาเล่นตรงนี้กัน
ครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบประตู
เฮ้ยขึ้นไงอ่ะ
Trapdoor เหล็กก็ จะเปิดแบบธรรมดาไม่ได้นะครับผมเราต้องใช้
มันติดหัวกูไอ้ตาม
lever หรือ button นะครับ
ไอ้โลขึ้นมาขึ้นมา
หรือไอเนี่ยโคมไฟไอไฟ redstone อะ
ไหน เฮ้ยกูจะขึ้นไอ้ตั้มออก ออกอีกสัตว์จะเอาบล็อก
เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ได้แล้ว เฮ้ยเปิดดีสัตว์จะขึ้น
ต่อไปเราต้องรอตอนมืดนะครับผมแล้วเราจะมารีวิว Daylight Sensor กันนะ
ไอ้ตายนะ
โอเค
เอาเติ้ลตัดดิ
ลาก่อน ไม่ต้องหรอกมันเหมือนเดิม
โอเคเรามาดูใน option ก่อนไอเนี่ยไอ multi game อะ multiplayer game คือไอนี่
เหมือนเดิม เหมือนเดิมไอ้สัตว์ตบเกียนแตกเลย
มันเดิมเหมือนเดิมก็คือไอ local ไอนี่ multiplayer แต่มันตัดแค่ใหม่
สัตว์เดี๋ยวตบเกียนแตกไอ้สัตว์
มึงเปิดคลิปแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
หัดแล้วเหรอ
แล้วก็
เรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับผม
เฮ้ยถ้าทุบประตูแม่งจะหายป่าวะ
ที่เหลือก็เหมือนเดิม
ลองทุบประตูดีวะ
รอ
ไอ้ปามันเย็น
โอเคอะไรก่อนไอ้สัตว์
โอเค โอเคตอนนี้ก็จะมืดแล้วเรามาดูอันนี้กันดีกว่าว่าไอเนี่ย Dead Rising ทุยไม่ใช่
กินแพนเค้กกันเลยเพื่อน
อันนี้คือ
วางนี่ปาล์ม
บางวางนี่บางวาง นัด
ไปเด็กไปเด็กไปเด็ก
อธิบายนี่อธิบายเป็นไง
ไอสัตว์เข้าตัวกูอีกแล้ว
วางตรงนี้ดิ
หลบดิหลบดิ
มึงจะทุบบล็อกไปหาพี่มึงวางดิ
อธิบายดินัด
ไปออกดิกูจะวาง
เร็ว
เร็ว
อ้าว
โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้
ออกดิตั้ม
อันนี้มันจะทำงานตอนกลางคืนกับตอนกลางวันนะปาล์มลบ
เอาท็อตมา ไปปักไว้ที่อื่นเดี๋ยว
แล้วตอนคือมันจะเป็น
อันนี้คือสีนี้ก็คือตอนกลางวันนะครับผมสีนี้
เฮ้ยอยากรู้ว่าทุบสเกลได้ป่ะ
สีไหน
ทีนี้
สีส้มอ่ะสีส้มอ่ะเนี่ย
ทุบเพื่อนไม่ได้
สีส้มมันจะเป็น
อันนี้สีฟ้าคือการทำงานตอนกลางคืนนะครับ
ครับก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง
พอตอนกลางวันมันก็จะดับนะครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เองต้องรอแค่นี้แหละ
ลาก่อย
โอเค
ไอ
โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่กับ
ไอ้ปาล์มอะระเบิด
รางรถไฟกันแล้วนะครับ
บายบาย
ไปเที่ยวภูเก็ตกันเพื่อน
เฮ้ยกูขอรถไฟดิ
เดี๋ยวเรารีวิวรถไฟกันว่ารางว่าเรามาดูรางนั้นกัน
เฮ้ยไอ้ปาล์ม
เดี๋ยวอย่าลงอย่ายุ่งยงอย่า
เฮ้ยมึง เฮ้ยอย่าเพิ่งยุ่ง
ปาอย่าลง
เฮ้ย
ปามลงดิปามลง
เฮ้ยปาล์มทำไมคอมึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไอ้ดันกูลงไปดินะดันกูลงไปราง ต้องดันมันเป็นภารกิจมันเป็นภารกิจ
เดี๋ยวมันต้องไปเสกใหม่
แมนแมนเลยอ๋อ
โอเค
ร้านนี้มันจะ
ทำไมทุบไม่ได้
กูออกไม่ได้
ออกไปดิกด
ออกไม่ได้มึงดูดิ
เดี๋ยวกูเข็นแม่งไปที่ระเบิดเลยสัตว์
เดี๋ยวทำไมลงไม่ได้
นัดดูมันลงไม่ได้เนี่ยมันไม่เห็นเขาว่าลงอ่ะ
ในสมราง power rail นั้น ไม่ต้องใช้ redstone นะครับผมแต่
เฮ้ยเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูคือผู้คิดค้นพบเว้ยไอ้สัสดูแขน
ในภาคนี้ต้องใช้ redstone นะครับ
นี่ กันดาบได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
กดค้าง ไอ้สัตว์หันหน้าขึ้นฟ้าดิ
ไหนวะ เออ
ไหนกูเหม็นกันได้เลย
กูคือคู่คินโคตรไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงเอากูลงจากรางรถไฟดิ
คิดโคตร
โอ้
ไอ้เหี้ย
เออนี่ว่ะ
ปามปาม
จริงจริงใช่ใช่ใช่จริงๆเลย
เอาเหี้ยอะไรกูไม่ได้ลงจากรางเลยไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยลองเสกดาบมาดิสัตว์ ลองเสกดาบมาดิ
เฮ้ยมึงเอากูออกจากรางนี้หรือว่าเอากูลงรางเอาลงมานี่ไอ้เหี้ยลงไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่กูทำให้
ออกแล้วนะออก
อ๋อกระโดดได้แล้วกดค้างได้เลย
โอเคมันโอเคเรามาดูส่วนนี้ราง
เฮ้ยไม่กดไม่ได้แล้วอ่ะกดไม่ได้แล้วกดไม่ได้แล้ว
เนี่ยเรามาดูรางนี้เรามาดูรางนี้กัน
กดไม่ได้แล้วไหน
กดไม่ได้แล้วเกมโหมดกดไม่ได้
เดี๋ยวผมขอวางนะครับ
วางเลย
โอ้ยสัส
ราง
วางเลยวาง
ไอ้เหี้ยล่วง
นี้มันจะทำงานกับ redstone แล้วก็ครับผมชึบ
ขอวางไม้ก่อน จะเอา
นะเป็นไง
วอชอะไร
โต๊ะครับ
เป็นไง นี่นะครับผมเป็นอย่างนี้นั่นเอง
มันจะทำงานกับ redstone นะ
โอ้
เฮ้ยไหนรถไฟอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ลีโอลองวางสิ
วางอะไรเหรอ
โอเคเรามาดู
นี่ลีโอวางดี
ไหน
วางใต้ล่างอ่ะ
ให้ข้าวางรถไฟเหรอ
ใช่เดี๋ยวลีโอวางรถไฟข้างบน
โอเค รถไฟ
วาง
เฮ้ยไอ้สัตว์อย่าบังดิ อย่า
มันมาระเบิดเหี้ยอะไรข้างกู้
โอ
เฮ้ยรถไฟยังอยู่เว้ยเย็ดเค
เอ้าไปกู
โคตรโหดเลย
เหยียบระเบิดตัวเอง
เฮ้ยออกไม่ได้ได้แล้ว
ใครมันวางเหี้ยเลย
กูเพิ่มไม่
เฮ้ยใครวางไว้เย็ดเคเฮ้ยโอ้ย ทุบออกทุบออกทุบออกไอ้สัตว์
วางรัวๆกันเลยครับผม
ทุบออกไอ้เหี้ยมันระเบิดไม่หล่นนะใครทุบรถไฟอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ
ลาก่อนลาก่อย
รีวิว 0.12 ได้ 0.13.1 นะครับผม
ลายเหี้ยเนี่ย
0.13.0 เดี๋ยว
ลายเหี้ย
1 นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม
กูไม่กดอะไรมึงหรอกไอ้สัตว์
กูกดอะไรเว้ย
Dislike
อะไร
อย่าลืมกดอะไรกันนะครับ
อะไร
อย่าลืมกด dislike นะครับผม
อย่าลืมใช้ดาบ
dislike กดกันเยอะๆ
อย่าลืมใช้ดาบคอนอกแบ็กกันเยอะๆนะครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้นี่วะ
แบ็คคอนอกไอ้สัตว์ ลาก่อย
ลาก่อย
ปั๊ม <laughs>
ไอ้ตั้มออกได้แล้ว